จะหมดก่อน 084โอ้ผู้น่ะผู้
584บ่
มี084
584
เบิดก่อนเลยนี่มีแต่84เป้าดึงไล่ของบ้านในว่าสิเอา
พี่บ่าวมันสิเอา
อยากได้หาแม่มีบ่
ไม่มี
ฮะมี84
อยู่ในป่าเจ้าก็มาขายดีเนาะ
อันนี้85 84
บรรยากาศ
หา84
พี่น้องสดๆ
อยู่ในป่าเด้อพี่น้องเอ้ย
อันนี้ใบเท่าไหร่นี่
สัญญาณไม่ชัดต้องขออภัยด้วยนะครับ
แต่ว่าข่อยค่ายาก
บาดนี้มัน
อันนี้มัน084มันบ่นี่
บาดนี้มันเจดำนะครับเล่าแปดอีกแล้วหมูเจ้าได้มาแต่ใส่แปดหมูเจ้าคือไม่ต้องเอาแปดแท้
ป้ายทะเบียนรถไอ้บ่าว
บ่สี่โอ้584บ่
แมนครับผม
จัดหนักเลยนะครับ
หา84บ่มีก็เอาท้ายมันโลดว่าจะมี84
เอาโลด
เอาโลด
ได้ต้องว่าเป็นแสน ถูกยกครัวคนละแสน
เล่าเอาเล่าเอาฮะนี่พี่น้อง
คนเล่าวเพิ่นถูก
แมนให้เพิ่นถือรถเพิ่นดวงดี
เป็นตะเล่าวอยู่
เบิกทรัพย์ซื้อ80บ่
แมน
เจ๊ดำสิเอาตัวนี้เนาะ084ก็ได้ดอกกับ8ได้กลาง
แปดไม่รักร้อย
เออ8ไม่รักร้อย อันนี้ซื้อเท่าไหร่เจ๊
220จ้ะแบบละร้อย
320ทั้งหมด
ไปก็เด้อบัดนี้
ไปแล้วก็เด้อเอาไป bye bye
จ่ายไป
ครับผมซื้อตัวไหน ซื้อตัวไหนโชว์หน่อยโชว์โชว์
เอา
84
เอามาโชว์
ออกอากาศแม่
ออกอากาศหน่อย
ว่าเจดำแล้วมันเอาความฝันงวดก่อนเนาะทะเบียนรถ
ตัวได้เว่าเนี่ยข่อยบ่เห็นเลข
84หา84มันบ่มีเลยเอา
84กับหยังนั่นอย่างเดียว
884 กับ 084 นะครับผม
84 08นี่ติดของเบิกทรัพย์มานิดนึง
ครับ
บ่แน่เด้อ
เอาร่วมกัน
เอาร่วมกัน
อาจจะได้รางวัลที่หนึ่ง
แมนรางวัลที่หนึ่งต้องเป็นของ
ตัวเพื่อไม่โคมาทางพี่
มาซื้อ
มาเข้ากล้องนะมานี่เอามาพี่เจ้านั่นน่ะโอปอโอปอมามามาแม่โคเจ้า
ก็ได้ก็ยาย
แม่โคมาเว้าเด้อว่าเป็นจังไดรถมันบ่ได้ห่าง
เป็นยังไงเจ้าเป็นจังไดมาจังไดเดี๋ยวนี้
รถเจ้าของรถแมคโครเด้น่ะ
เสียใหญ่เสียใหญ่เสียใหญ่ไปเขา
เสียอ้วนถม
หน้าเจ้าไปทางนั้นหน้าเออไปพุ่น
25
เบิ่งดูเราสิเอา52พี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ย
เพราะว่าหยังติ
เป็นจังไดคือสิเอา52คักแท้
เสียถมดิน
บ่แล้วเยอะซื้อกับมาห้างนี่เด้อเงินไรเลย
อยู่ซื่อๆรถห้างเลขรถบ่
ครับ
รถแมคโครแล้ว
เลขรถแมคโครบ่จ้ะ
เลขชุดก็มีเลย
หวยเงินผมพอไปเลย
อ๋อจ้ะ
เงียนหนักเงียนหนัก
หยิบเอาเลยนะครับผม
เอาบังรถบังคอย
ถมดิน
ว่าแต่ของเจ้าได้
แทนที่
บ่ได้ประสด
เอาบ่
เออ
โอ้ยพ่อไปเลยต้องคุยกันได้ไหม
เอาบ่จ้ะ
เอาครับ
โอ้2552
เมาเลย
โอ้25
2526เอาหมดติ
สามตัวมีไหมครับเสีย
2552
ตัวเงินผมซื้อพังนี่เลย
ขายในโคกในป่าก็ได้ขายเนาะลอตเตอรี่
อ้าวไปจังไหนจังมาถือเวลา
อืม
เนาะมาประจวบหมอคักแน่
ปูเพิ่นให้มาเนาะ
740
เสียอ้วนรถเจ้าทำงานอยู่ดีๆแม่นบ่ตอนใหญ่มาก
แม่นครับ
บ่พังแม่นบ่
มาครับ
มาจอดแล้วมาพังซื่อๆเนี่ย
พี่ครับ เป็นยังไงก็ได้ซื้อตัวนั้น
นี่แหละเยอะซื้อมันก็ห่างนี่เด้อ
แล้วซื้อเลย
แม่นครับ
เฮ้ยมันได้ฝันอยู่บ่
บ่บ่
เอาโชว์
บ่ฝัน
โชว์จ้าโชว์
ถือทุกงวดที่ได้ยินว่า
เอา เสียถมดินโจ
บ่ไม่ถึงกูมัน
เสียถมดินคนโต
เหมา
บ่แถมตัวนี้
โอ้ยมันอะไรเจ้า
เหมา25ทุกใบเลยบ่ครับนั่นน่ะ
เอาหมดแล้วบ่
2552
หมดแล้ว
226อ๋อทะเบียนรถพิกัดนั่นแต่ว่าเราเน้น2552
แล้ว308ไม่เอาบ่เสีย
มันหมดแล้ว
ต้องขายให้ว่าท่าน
อ่า
เสียโชว์ตัวเลขหน่อยครับผม
งวดที่ผ่านมา
โชว์ลอตเตอรี่หน่อยครับผม โอ้ นี่นะครับผมของเสียอ้วนถมดินนะครับผมแมคโคร2526นะครับผมเสียเหมาหมดเลยนะครับผม โอ้แม่ค้าคือเจ้าหมานแท้วันนี้
มันเนาะ
เจ้ามาน้ำปลาจังยังได้ขายดีก็เจ้าไปในเมืองเนาะบ้านแม่ค้า
เราขี่ไก่มาจังไดบุเนาะ
อืม
คันฟันกระบอกไม่เด้อเสียอ้วน
บ่ใช่ไหมค่ะ
เอาเกี่ยงแพงแล้วเนาะ
ว่าแผงนี่นี่เพิ่นรางวัลส่วนมาก
25
มันได้ขายดีจ้ะ
25ก็เกี่ยงแพง8008ก็เกี่ยงแพง มีเท่าไหร่เบิกทรัพย์เอาหมด8008
308ก็ได้เนี่ยแกมาคุมหนองใน
เอาน้ำบ่
ว่าเป็นฝัน
จ้าจ้าว่างไว้เลยขอบคุณมาก
มันตกเปลือกเนี่ย
อันไหนก่อนครับ
เด็กเบอร์เก้าครับเบอร์โทรเก้าเบอร์โทรเก้าครับมันนั่นเฮียรถไมโครรถไมโครเหยียบมุนนะแล้วสิซื้อน้ำมันจะได้คน
แมคโครนี่คือเอามาจอดไว้รูปปูน้องในนี่ คือเฮ็ดงานบ่ได้เลยแม่นบ่ค่ะ
แม่นครับว่ามาจอดไว้ซื้อเด้อ
ความรู้สึกเป็นยังไงเสียมาถึงนี่สัมผัสได้เลย
แห้งบ่แต่ว่า
แรงไหมพี่แรงไหม
เออมันอยู่ว่าเชิญตัวกวนดีวะ
บอกสู่พี่น้องฟังแหน่
พอสู่พี่น้องฟังเนี่ย
ฝันบ่
แรง
ว่าแต่ว่า
แรงกว่า
ผมบอก
บอกค่อยๆก็ได้ดอก
กันมีอีเกิดมันมีเลยบ่เป็นแต่นี่ครับ
เป็นตะลบลู่บ่
ว่าผมบ่เคยพอ
เอ้าเป็นจังได
ผมนอนแบบปักว่ายันเลยเด้นอนไม่เดียวผมก็นอนแต่ว่ามาอยู่นี่เฮ้ยมันเป็นที่ลูกหยาบเลย
อืม
ยังว่านี่เลย
อืม
บอกเสียอาร์ตว่า เอาหน่อยเสียอาร์ตคือดอกทีนี่
ถ้าขอเลขที่ตรงนี้แม่นเลยใช่ไหมเสี่ย
โอ้ยว่าใจได้อวะนี่
อ๋อความรู้สึกเสี่ย
ว่ามันมีผู้อยู่นี่นี่นะ
โอ้
มีภูมิเพิ่น
ภูมิก็ดี
เพราะว่าซ้ำใดซ้ำหนึ่งผมบ่พอนะ
บ่สัมผัสได้ติ
อันนี้สัมผัสได้เลยแม่นบ่ค่ะ
ดีบ่หนีอยู่ว่าบ้านรถผมบ่เป็นหยังเทียเนาะ
อืม
เจ้าว่าท่านได้บอกเพิ่นสิเสีย ว่าสิมาเฮ็ด
กับบ่ทันได้บอกนะครับ เพราะว่าอยู่
แมคโครตัวใดค่ะ
225ครับ
225จังว่าเรารูดเอารูดเอาแล้วว่าหั่น
นี่ไว้
เสียนี่ยังไม่มีเมียนะครับผม
เนี่ย
บ่
เนี่ยบ่มีบ่
โสดนะ
โสดติ
2552มีเท่าไหร่เหมาหมดเนาะ
แสดงว่าภูมิที่หม่องนี้เราว่าเราไปเคยเฮ็ดป่าหม่องใดเราก็บ่เคย พ้อ
สัมผัสบ่เคยต้อง
บ่ต้องบ่ซูนเรามาสถานที่นี่ที่เบิกทรัพย์นาคีนี่จ้ะ คน
เอาบาดนี้
ยาบๆว่าซั่น
ตัวเลขหมดและบ่อยตัวเลขหมดทุกสำนักทุกอาจารย์ไป
บอกให้ตามเยอะมากเลย
โอ้ครับผมมา
มา
พระธุดงค์ตัวละแสน
พระธุดงค์ตัวละแสนมาต่อ
ขอป่วยหนะครับ
พระธุดงค์ตัวละแสน
เพิ่น
โอปอมันนี่ได้ไหม
ได้ครับได้
เออไปอยู่ทางมุมนั้น
โอ้ฝั่งนั้นมันมืด
โอ้ย
วันที่แล้วอยากออกอยากออก
อยากออก
ถูกจริง ๆ ตัวละแสน
ครับผม
โอ้ได้เยอะใช่ไหม
โอ้ได้เยอะอยู่
ได้ยินว่า
61
โอปอได้เยอะ
ธุดงค์ตัวละแสน
ตัวละแสนนะครับ
ป้านโทตัวละแสนตัวใดตัวละแสนเพิ่นให้ว่างหั่นน่ะเพิ่นให้ตัวใดอุปอ
อะไรนะ
16
913 613อะไรเนี่ยแหละครับ
อืม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม
พี่ก็ลืมเอาสถิติเก่ามา แต่ว่า FC น่ะ ที่ได้เห็นเขาบอกให้ตามเยอะ
ครับผม
เพราะว่าเหมือนจะ